สวัสดีครับนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ในเรื่องของการบูชานะครับ ซึ่งใน เอฟ ซี เนี่ย จะถามกันมาเยอะมากนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสที่จะตอบในนี้ให้ให้ในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในนี้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของถามว่าอาจารย์ มีวิธีบูชางัวธนู ของอาจารย์ไหมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบูชาแล้วก็อาราธนายังไงถึงให้ได้ผลดีที่สุดนะครับ เพราะว่า คือเดี๋ยวนี้นะครับ อย่าลืมว่า ในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะก็มันก็ยังมีในเรื่องของการเล่นเข้าเล่นของกันนะครับ คุณไสยต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีนะครับไสยศาสตร์สายดำเนี่ย มียังมีอยู่เยอะน่าจะเยอะกว่ายุคเก่าด้วยซ้ำนะครับ ถึงดูว่าเป็นยุคสมัยใหม่นะครับ ยุคเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ยุควิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ แต่ก็มันก็ยังมีไสยศาสตร์ มีสายดำมีเล่นของมี การเล่นเสน่ห์ยาแฝดยาสั่งเนี่ยมันยังมีอยู่แล้วก็มีอยู่มากด้วยนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ก็คือเงินนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเรื่องของการแข่งแย่งการแย่งชิง นะครับ ต่างๆนั่นเองแล้วก็มีการจ้างกันนะครับ เพื่อทำร้ายกัน นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่ จะมาป้องกันนะก็หนีไม่พ้นนะเกี่ยวกับพวกหุ่นพยนต์ นะครับหุ่นพยนต์ก็ตามนะครับ แล้วก็งัวธนูก็ตามนะครับ แล้วก็เสือเครื่องรางวัตถุมงคลที่อยู่ในรูปของเสือ นะครับ ก็ตามนะครับ ซึ่ง เบี้ยแก้ก็เช่นกันนะครับ ก็เนี่ยพวกนี้ก็สามารถเป็นเป็นอะไรที่สามารถที่จะป้องกันนะครับ พวกประหลอดนะครับ ประหลอดต่างๆเนี่ยประหลอดสำเร็จประหลอดน้ำเนี่ยพวกนี้นะครับ สามารถที่จะป้องกันอาถรรพ์แล้วก็พวกคุณไสยต่างๆได้นะครับ แต่ถ้าเราโดนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ถึงเราเอาเอาเอาไปใส่มันก็ไม่มีผลนะครับ คือต้องไม่โดนนะครับ มันจะเป็นเกราะป้องกันได้นะครับ โดนมาแล้วเราก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ ต้องล้างออกต้องรักษาให้หายก่อนนะครับ แล้วก็ถึงเอาวัตถุมงคลเนี่ยเอาเกราะมาใส่นะครับ เขาถึงจะไม่มาเข้าได้นะครับ ฉะนั้น ก็ เอฟ ซี ก็ถามกันมาเยอะนะครับ ว่าอาจารย์ อ่าอยาก อยากจะรู้วิธีการอาราธนาองค์องค์พ่อพญาธนูทองเทพฤทธิ์สตาอาจารย์เอเนี่ยนะครับ ว่า เอออาจารย์อาราธนาแบบไหนนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวผมจะอาราธนาให้ดูนะครับ วิธีที่ผมใช้ประจำนะครับ อาจารย์เอใช้ประจำเนี่ยนะครับว่า เอออาจารย์เออาราธนาแบบไหน แล้วก็ทำไมใช้แล้วมีประสบการณ์มากมายอย่างที่ผมห้อยอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นองค์สีดำเนาะนะครับ องค์เนี้ยก็เรียกว่าพ่อทองดำนะครับ ผมจะเรียกว่าพ่อทองดำนะครับ องค์นี้ก็ เป็นองค์ที่รักมากนะครับ ในคอนะครับ เวลาอาราธนานะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ผมจะบอกไปตั้งแต่คลิปต้นในในส่วนของการอาราธนาพระสมเด็จตระกูลวัดระฆังนะครับ ของหลวงปู่โตนะครับ ก็ คือเหมือนกันนะครับทำยังไงใช้วัตถุมงคลไงให้เกิดประโยชน์ให้เกิดอนุภาพสูงสุดนะครับอันดับแรกจำไว้เลยนะอันดับแรกของนั้นต้องมีรูปมีนามนะครับมีกระแสญาณครูบาอาจารย์สถิตนะครับเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยมาท่านสถิตอยู่ในในวัตถุมงคลนั้นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องมีอนุภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะพระที่มีพุทธคุณเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าภูมิสถิตอยู่ในนั้นจริงๆนะครับผมบอกอันเนี้ยสามารถพิสูจน์ได้นะครับแต่ก็ต้องพิสูจน์ได้ตนตนเองแหละนะครับดีที่สุดชัดเจนที่สุดไม่ต้องไปฟังใครแต่ว่าให้เราเอาตัวเองเราเป็นผู้พิสูจน์เราจะจะรู้เลยว่าเฮ้ยมัน มันไม่น่าเชื่อนะครับมันอัศจรรย์จริงๆนะสิ่งพวกนี้นะครับเห็นเป็นอย่างเงี้ยแต่ก็มีหลายๆคนเนี่ย เห็นองค์ท่านอีกรูปแบบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเห็นด้วยตาเนื้อก็ดีเห็นในญาณก็ดีนะครับก็เห็นเป็นเป็นลักษณะเป็นรูปแบบของ เขาเรียกเหมือนธนูไฟนะครับก็จะมีไฟลุกท่วมตัวนะครับก็เวลาปลุกเสกครูบาอาจารย์เข้ามาก็จะปลุกเสกด้วยกสิณไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้านะครับการอาราธนาองค์พ่อพญาธนูทองเทพฤทธิ์นะครับคือสำหรับ เอฟ ซี ที่นะครับอยากจะรู้ว่าเออวิธีอาราธนาอาราธนายังไงถึงใช้ยังไงถึงจะได้ผลนะครับก็ไม่ยากงัวธนูพญาธนูทองเทพฤทธิ์เนี่ยเลี้ยงยังไงนะครับ ไม่เหมือนสายอื่นนะครับงัวพญาธนูทองเทพฤทธิ์ของอาจารย์เอเนี่ยนะครับก็คือ เออไม่เราไม่ต้องไปเลี้ยงด้วยหญ้าด้วยอะไรทั้งสิ้นนะเราเลี้ยงด้วยบุญด้วยกุศลนะครับท่านอยู่กับเรานะครับเพราะเป็นงัวธนูสายขาวที่เฮี้ยนนะครับงัวงัวธนูสายขาวที่เฮี้ยนนะครับท่านอยู่กับเรานะครับให้เราปฏิบัติตนเป็นคนดีตามที่ผมบอกนะครับทำบุญทุกครั้งนะครับอธิษฐานบอกว่า ครั้งใดก็ตามที่ลูกนี้ ได้ทำบุญทำกุศลทำอะไรก็แล้วแต่ ที่เกิดเป็นบุญกุศลทุกครั้งก็ขอเชิญท่านพญาธนูทองเทพฤทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญกับลูกในทุกๆครั้งขอบุญนี้จงสำเร็จแด่ท่านในทุกๆครั้งนะครับเนี่ยนะครับเราต้องให้ท่านทุกครั้งในการที่เราทำบุญทำความดีทั้งหลาย นะครับที่เกิดเป็นบุญกุศลเรานึกได้เราบอกท่านบอกประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็การอาราธนาเนี่ยอย่างที่ผมบอกอย่างแรกนะครับของนั้นต้องดีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับถึงจะได้ผลนะครับ แล้วก็อันดับสองนะครับ อันดับสองคือการปฏิบัติตนของเรานะครับก็อย่างที่ถ้าฟังคลิปแรกก็จะเข้าใจว่าหนึ่งเราต้องเป็นคนดีมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อโลกมนุษย์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและก็สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเจริญภาวนาสมาธิการสวดมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับการทำบุญทำทานต่างๆเนี่ยมันต้องมีนะครับในเรื่องของปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันจะมันจะกลับมาในรูปของเงินนะ นะครับไม่ไม่ชาตินี้ชาติหน้ามันกลับมาแน่นอนนะครับอ่าเราไม่ได้นึกอ่าทำเราทำไปเนี่ยด้วยใจที่เราไม่อยากจะได้คืนนะแต่เชื่อเดี๋ยวก็มานะครับ อันนี้คือในเรื่องของ สิ่งที่ผมบอกว่า วัตถุมงคลดี ตัวผู้ครอบครองตัวผู้ใช้เป็นคนดีนะครับ สาม <coughs> นะครับสามก็คือในเรื่องของการรู้จักอาราธนาให้เป็น นะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาดูนะครับในส่วนขององค์พญาธนูทองเนี่ยว่าอาจารย์เออาราธนายังไงนะครับ อันนี้คือไซส์จัมโบ้เนาะนะครับเอามามามาโชว์เฉยๆเนาะเป็นไซส์จัมโบ้นะครับ นะครับฝ่ายอาจารย์เสร็จก็ใช้ฝ่ายจะลงอักขระอาจารย์เสร็จเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะองค์ท่านเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยนะครับ <coughs> นี่เป็นองค์ไซส์จัมโบ้เนาะ นะครับ นะครับก็ <coughs> อ่าองค์พ่อเนี่ยเวลาอาราธนาท่านนะครับสมมุติถ้าเราจะออกข้างนอกหรือบูชาอยู่กับบ้านก็ดีองค์สมมุติองค์ใหญ่ตั้งอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับเราตั้งน้ำไว้แก้วหนึ่ง นะครับตั้งน้ำไว้แก้วหนึ่งให้ท่านนะคือวันดีคืนดีเนี่ยเราจะเห็นอาจจะได้เจออย่างนี้นะว่าอ่า เหมือนเหมือนรอบแก้วน้ำเนี่ยเพราะว่า เอฟ ซี เจอมาหลายท่านนะครับก็คือ รอบน้ำเนี่ยเหมือนท่านลงมาเล่นน้ำเปียกเฉอะ เปียกกระจายหมดเลยนะครับ นะครับแล้วก็บางทีท่านก็มีอย่าง เอฟ ซี ถ่ายรูปมาก็จะมีเหมือนกินน้ำแบบดูดขึ้นมาได้ผมก็งงมากนะ อันนี้ก็คือคือแล้วแต่แต่ละคนที่เขาประสบพบเจอเนาะแต่ในเรื่องของการอาราธนาบูชานะ สมมุติองค์นี้ตั้งอยู่ในบ้านนะครับ เราอาราธนาตามนี้นะ ตามกันมาเลยนะครับก็คือตั้งนะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หลังจากนั้น พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ กำกับด้วยบทมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับถ้าเป็นวัวธนูของอาจารย์เอต้องกำกับด้วยมงกุฎพระเจ้านะครับ สามจบอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโส วิเสเสอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิ นะครับท่องมงกุฎเจ้าสามจบนะครับหลังจากนั้นอธิษฐานขอพร ลูกขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์พ่อพญาธนูทองเทพฤทธิ์และเทวดาครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ที่สถิตอยู่ในองค์พ่อพญาธนูทองนี้ขอองค์พ่อเมตตาประทานพรปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันครอบครัวของลูกนี้ ให้มีความปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายอวมงคลและสิ่งไม่ดีทั้งหลายคุณผีคุณไสยคุณคนทั้งหลายก็อย่าได้ก้ำกาย ขอลูกนี้มีโชคมีลาภขอองค์พ่อประทานโชคประทานลาภทำการสิ่งใดทำมาค้าขายก็ให้ประสบความสำเร็จทุกประการไปไหนก็ขอองค์พ่อปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงให้มีแต่ความเป็นมงคล ให้ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยมีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ และลูกขออาราธนาขอพรนี้ พ่อจงประทานให้สำเร็จดังปาฏิหาริย์ทุกประการเทอญ นะครับเราก็ว่าไปเนี้ยทุกวันทุกครั้งนะครับสมมุติถ้าเราจะบูชานะครับเราจะบูชาองค์ท่านเนี่ยนะครับ ก็ ตั้งอยู่กับบ้านก็ดีเนี่ยนะครับอาราธนาแบบนี้เนาะนะครับ นี่นะก็จะเป็นองค์องค์ขนาด นี่นะครับ องค์ขนาดจัมโบ้นะครับนี่ด้านนี้ ดูนะครับแล้วก็นะครับสำหรับ การบูชาก็อย่างที่บอกตั้งน้ำมาให้ท่านหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะครับ นะครับแล้วก็วางการวางเราก็รู้อยู่แล้วนะครับก็วางเป็นเป็นพระเป็น เป็นเทพนะครับแล้วก็อันนี้เป็นงัวสายเทพนะนะครับไม่ใช่งัวสายล่างนะครับไม่ใช่งัวผีนะผมบอกได้เลยนะ นะครับไปวางใกล้ๆงัวผีแล้วอธิษฐานเลยนะครับที่งัวที่เขาปลุกเสกด้วยอัญเชิญพวกพวก กำลังของผีเข้ามาอยู่นะอธิษฐานบอกพ่อเลยบอกพ่อส่งเขาไป ไปภพภูมินะไม่เหลือนะครับที่อาจารย์เอเนี่ยเคยลองมาแล้วนะครับคือสามารถส่งส่งงัวที่ปลุกเสกด้วยแบบเชิญกำลังผีมาส่งผีไป ไปได้ครับออกจาก จากงัวได้นะครับอันนี้เป็นงัวงัวสายสูงเป็นงัวสายเทพนะครับแล้วก็ท่านก็แรงมากนะครับ ก็สำหรับองค์เล็กองค์เล็กก็เหมือนกันขนาดห้อยคอนี่นะครับห้อยคอเนี่ย ก็อาราธนามงกุฎพระเจ้าสามจบนะครับเราจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือพนมมือใส่มือก็ได้นะครับแล้วก็บอกท่าน บอกว่า ภาวนานโมนโมสามจบบทมงกุฎพระเจ้าสามจบนะครับหลังจากนั้นก็กราบขอพรตามที่ผมขอก็คือเหมือนเหมือนกับขอองค์ใหญ่นะครับไปไหนขอบารมีท่านคุ้มครองแล้วท่านจะไปกับเราตลอดนะครับแล้วเวลาสวดมนต์ถ้าเป็นไปได้นะเอาท่านสวมคอไว้ตลอดเวลาเราสวดมนต์นั่งสมาธินะครับความดีนะครับสิ่งดีๆแล้วก็บุญกุศลใดๆที่ลูกนี้ได้ปฏิบัติได้บำเพ็ญและได้กระทำจนเกิดเป็นบุญกุศลแล้วไซลูกขอน้อมถวายแด่องค์พ่อพญาธนูทองเทพฤทธิ์และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่ดูแลปกปักรักษาตัวลูกและครอบครัวทุกพระองค์ ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทั่วกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอองค์ท่านทั้งหลายร่วมอนุโมทนาบุญกับลูกทุกครั้งที่เกิดเป็นบุญ ตลอดกาลและนานเทินนะครับก็เป็นเป็นการอาราธนาองค์พ่อพญาธนูทองเทพฤทธิ์นะครับงัวธนูสายขาวนะครับสายสายสูงเรียกสายสูงสายขาวนะครับ ของสไตล์อาจารย์เอนะครับซึ่งหลายท่านเนี่ยใช้แล้วได้ผลบอกงงมากนะครับทำไมเมตตามหานิยมท่านเยอะจังผมก็เลยบอกว่า คือวัตถุมงคลเนี่ยนะครับใครก็ตาม นะครับ วัตถุมงคลที่มีอานุภาพสูงๆมีพุทธคุณสูงๆเนี่ยเวลาเราไปใช้ไม่เกิดประโยชน์นะครับ คือเรารู้ทั้งรู้อยู่นะครับ ว่าวัตถุมงคลนั้นน่ะ เขามีพลังมหาศาล มีอานุภาพมากมาย มีพุทธคุณมากมาย แต่ทำไมเราใช้ไม่ได้ผลนะอันเนี้ยผมบอกว่าให้เรา อย่าเพิ่งไปโทษวัตถุมงคลที่เราใช้นะ แต่เราต้องมองดูตัวเอง นะครับ ผมบอกนะ ให้เราย้อนไปมองดูตัวตัวเราเองก่อนว่าเฮ้ยเรา ดีพอหรือเปล่า เราปฏิบัติดีหรือเปล่า เรามีความศรัทธาท่านมากขนาดไหนนะครับ แล้วเราเป็นผู้ให้หรือเปล่า นะครับ ความเคารพศรัทธานะครับศรัทธามีนะครับ บารมีเกิดนะครับ ความดีมีนะครับ สิ่งดีๆก็จะเกิดเช่นกันนะครับสำหรับวัตถุมงคลนั้น เรามีความดี เรามีศรัทธานะครับ เรามีจิตใจที่มุ่งมั่นนะครับ ฉะนั้นเวลาเรากราบอาราธนาขอพรจิตมันจะมีพลัง แล้วท่านจะเมตตาเรา แล้วพลังเนี้ยจะส่งไปถึงท่านที่อยู่ข้างในเนี่ย นะท่านก็จะเมตตาเราเสมอๆนะครับ ถ้าเราใช้เรามี วัตถุมงคลที่มีพลังสูงๆใช้ไม่ได้ผลนะครับ เราก็เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาใช้ได้เราใช้ไม่ได้ผลนะครับ เราไม่ต้องไปว่าเฮ้ยทำไมใช้ไม่ดีใช้ไม่ดีอะไรเงี้ยครับให้พิจารณาตัวเรานะครับว่าเรา เราดีพอที่จะ ให้ท่านช่วยหรือเปล่า นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เราต้องรู้จักเป็นผู้ให้ก่อนนะครับ ผมบอกนะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ขออย่างเดียวมาถึงเราก็ขอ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 เลยนะครับ เราต้องเป็น รู้จักเป็นผู้ให้นะครับ แล้วสิ่งต่างๆทั้งหลายเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นเองนะครับ สิ่งดีๆความเป็นมงคลทั้งหลายจะเกิดเพราะของสิ่งนั้นดีอยู่แล้ว ตัวเราดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราอาราธนาเป็นอาราธนาได้ดีอยู่แล้วสามอย่างนะครับ สมบูรณ์แบบ อะไรมันก็เกิดปาฏิหาริย์มันเกิดแน่นอนนะครับ อันเนี้ยฟันธงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์เอพลังทุกคุณนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ